ปี้จันนะ อายุ 62 สูว่าเฒ่าก่อ คนเฒ่าเฮาเนี่ยนะ โอ้ย สะปะสะเปด พออายุนักขึ้นมานะ มันมาหาหมดเนาะ บ่ว่าความดัน เบาหวาน ไขมัน คนประเทศละปูนนี่ ไปเซาะผ่อเต๊อะ 60 ป๋ายขึ้นมานี่นะ หัวหงอกปุสูนบุญ บ่มีเลยว่าไผบ่มีโรคบ่มีภัย สะปะตี้จะมาหาเฮา เวลาเป๋นขึ้นมานะ ตื่นเจ๊ามานี่นะ เจ็บหัว เมาหัว นึ่งข้าวก็บ่ได้ จะเยียะกิ๋นก็บ่ได้ ไปกาดก็บ่ได้ จะก้นอย่างเดียว ต้องฮ้องป้อบ้านว่า เข้าใจ๋เด้อสู มาเยียะเอาเน่อ ใผจะกิ๋นหยัง เฮาเยียะหื้อบ่ได้แล้ว ถ้ามันเป๋นขึ้นมานะ บางวันไปวัดความดันขึ้นแผว 160 บู น้ำตาลก็ขึ้นมา 240 ปู๊น จะเยียะจาใดล่ะ ปวดหัวขนาดนัก ตึงเอาบ่ไหว นอนอย่างเดียวเด้อ จัน 62 เนาะ ยังเป๋นหมอกอี้ ถ้าสมมุติว่าจะ 70-80 สงสัยจะอยู่บ่ได้แล้ว สูเอ๋ย จะไปอยู่อย่างใดล่ะ เบาหวานความดันน้ำตาลมันขึ้นมา ปี้ผินนะ ปี้สาว เปิ้นว่าเปิ้นเป๋นมานักกว่านี้ เปิ้นเลยแนะนำหื้อกิ๋นน้ำมันกระเทียมอันนี้ พอสั่งมาเซตนึ่ง กิ๋นยังบ่ได้เต้าใดเลย ฮู้สึกเลยว่ามันดี จากหน้ามือนี่เป๋นหลังมือ อุ้ย อาก๋านนี่ดีขนาดเลย ป้อแม่ปี้น้อง บ่เจื้อเฮานะ ไปเซาะกิ๋นเต๊อะ บ่าเดี่ยวนี่นะ ตื่นตี๋ 5 ไปกาด นึ่งข้าว เป่าไฟ ไปเซาะของกิ๋นมา ไปจกบ่าคอกลอก จกบ่าแคแลก บ้านเหนือพ่อง บ้านใต้พ่อง ขึ้นล่อง ขึ้นล่อง เยียะก๋าน เป๋นฟ้าเพชรฟ้าผ่า ละอ่อนน้อยหนุ่มๆ สาวๆ นี่บ่ต้องมาแข่งเน่อ อย่างอี้นะ ถ้ามันมีน้ำมันกระเทียมนี่นะ 108 ปี๋ก็ยังว่าน้อยไปเน่อสูเอ๋ย ถ้าใผได้หันคลิปนี้แล้ว ก็ลองเน่อเจ้า เพราะว่ามันบ่ได้แปง กิ๋นแล้วสุขภาพเฮาดี กิ๋นแล้วหน้าต๋าเฮาแจ่มใส นอนหลับอยู่ได้ อยู่กับลูกกับหลาน อยู่ไปเต๊อะ บ่ได้เจ็บ บ่ได้ป่วย คนเหนือเจ้าบ่หลอกลวง กิ๋นแล้วได้ผลดี ถึงได้แนะนำบอกต่อเจ้า